กูคันชมพู
ไอ้ไอ้เอาไอ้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 เอาไอ้
สีชมพูนะคะ
ได้เลยยัง
เอาไอ้เอาไอ้
หมดสวย
พี่ปูคะเขาเรียกว่าอะไรดี
อะไรนะ
พี่เลย อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย
ความเว้ย
เขาลงเขาลงเขาลง
คุณลงอย่าเพิ่งลง
นะ
มันยิงซุปเปอร์นะ
เอาเอาซุปเปอร์
เหลือปะใครเหลืออีกหัวเขียวคือหัวเขียวคือ หัวเขียวปั๊ม
หมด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 
หัวเขียวคือ
ยิง
อย่าอมไหมสัตว์
เสื้อสีเขียวอะ